เอาล่ะกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้บลายุมาได้จะสตอเกตบาเทิร์นเก้า ไม่เป็นไรถึงเขาจะฆ่าเราได้ก็ เบรด ถึงเขาจะฆ่าเราได้เขาก็ไม่ได้คิว มันจะตอบโต้เขายังไง ดีออย อ๋อ ค้าง โอ้ แตกเลย I wanna let you There's something well โอ้ย ยังไม่ตาย โอ้ทุกอย่างมันค้างไปหมดเลย โอ้โห โอ้ย ฉันยังไม่โต แหวะ แหวะแหวะ เขาไปตายเลย โอ้ กำลังมัน ว้าว ว้าว เกิดอะไรขึ้น อุ้ย น่ากลัว ทำไมเซิร์ฟวีนี่มันโหดร้ายจัง ตอนตามมาอะ แต่เวลาหาเรื่องคนไปทั่ว โอ้ โอ้ โอ้ไม่โลดแล้วเรากดไปทำอะไร เราเข้าเซิร์ฟนี้มาได้ยังไง ตูมไม่รู้ขัดไปก่อน ไม่ช่วย ไอ้เป็นไง เอา ผิดอะไร ผิดอะไรก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ หนึ่งสอง โอ้ย สวัสดีเพื่อน ไม่รู้อ่ะร้านหัว ช่วยบอย ไปเร็ว โอ้ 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 my god ตายไปแล้วนะครบสองโลก ไม่ได้อยู่แบบสงบสุข เลย อันนี้เขาจะทำอะไรกัน ว้าว ไปหาคน PVP ดีกว่า เรากลับ โอ้ ใครทำอะไรปฏิยกรรม โอ้ ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อะจูบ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  แรด ครูขับมาแล้วโอ้ยเอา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 โอ้จ้า วุชวิ่งไอ้บ้าเอ้ย โอ้ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ โอ้โอ้ไม่โลเด โอ้ยค้างจังเลย ไม่ได้อ้างนะมันค้างจริงๆโอ้ย ได้ ถามเข้าไปก่อน You can teach me to play กาโว อ้าว
แกะดูยัง
โอ้ย
ขนมอะไรสุก้ากินแล้วเหรอ
อะไร
ฮะ กินยัง
เอา
ช็อกโกแลตกับอะไร
โอ้ย
เป็นก็มาถ่ายรูปก่อนว่าได้รับแล้ว ส่งไปให้เขาดู
วุชวิ่ง เอา เอา จางาฮะ เกมกอก โอ้โอ้ ขอเวลาสักแป๊บ เราเจอคนที่อีโมดใส่เราด้วย ฆ่าเราได้แล้วอีโมดใส่แย่สุดๆ ไปขัดการต่อสู้คนอื่นแบบนี้ได้ยังไง อ้าวไปแล้ว อ้าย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  เอ้ย อุ๊บ โอ้ แหวะแหวะ โอ้ อาย Fucking fucking ไป แหวะ เอาแล้ว อ้ายโอ้ยโอ้ยอยู่ของเราดีๆ โดนตีเฉยเลย ตัดชวีละฮอแตก คือ เอา เอาเอา ไอโช นี่ โอ้ I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry guys. I'm sorry. พอ I'm sorry. โอ้ย เอา โอ้ยค้าง มันช่วย อ้าว ปึ๊บ อ่านว่าแล้วแหละดอ เอา มันช่วย โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย มันเห็นแต่แอนิเมชันอะไรไม่รู้ เนี่ย คนมันว้าไปมาเลยเนี่ย ดูดีมันทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยจะเล่นยังไงเนาะค้างแบบนี้เนาะ โอ้ ทำอะไรใครไม่ได้เลยค้างโอ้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  เฮ้ยมัน ลดการสั่นของ โอ้มันลดยังไงอ่ะ โอ้ย เอาโดนเปิดเอา โอ้ยเนาะ โอ้ย แร แร
เพื่อนไขมันละลาย
แร แรแร
อะไรนะขาอร่อยอ่ะ
ใช่ลูก งั้นเดี๋ยว ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจ้าสวัสดีครับ